นะ ตกลงเมื่อผู้นำไม่ตั้งอยู่ในธรรมผู้ตามก็ไม่ตั้งอยู่ในธรรม พระจันทร์และพระอาทิตย์ย่อมหมุนเวียนไม่สม่ำเสมอเนี่ยไม่มีศีลมีธรรมกัน นะไม่ได้ปฏิบัติอริยศีลอริยสมาธิอริยปัญญา ก็เป็นวิบากร้ายกลัวจะไม่ได้ตามที่อยากเกิดเจ็บป่วยทำให้ร่างกายย่ำแย่ทำชั่วได้ทุกเรื่องเหนี่ยวนำให้คนอื่นเป็นตาม เป็นวิบากร้ายต่อตนเองและผู้อื่นตลอดกาลดึงเรื่องร้ายมาใส่แล้วคลื่นแม่เหล็กแห่งวิบากร้ายก็จะโอ้โหทำให้พระจันทร์พระอาทิตย์ นะพระจันทร์พระอาทิตย์ย่อมหมุนเวียนไม่สม่ำเสมอคลื่นนี้นี่ไปเหมือนกับไปเลื่อนโดนให้เลื่อนไปตรงนั้นตรงนี้นะเหมือนกันนะนะ นี่ทำให้พระจันทร์พระอาทิตย์หมุนเวียนไม่สม่ำเสมอเลยคลื่นท่านจะมาหาเรานี่ไม่สม่ำเสมอ เฉพาะคนที่ทำนั้นนะ เมื่อพระจันทร์และพระอาทิตย์หมุนเวียนไม่สม่ำเสมอหมู่ดาวนักษัตริย์ก็ย่อมหมุนเวียนไม่สม่ำเสมอนี่ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ดวงดาวหมุนเวียนไม่สม่ำเสมอเลย คลื่นที่จะเป็นประโยชน์ที่จะมาสู่มนุษย์ มาสู่คนคนนั้นเนี่ยก็กลายเป็นพร่องไป กลายเป็นได้คลื่นที่เป็นโทษไป จะสังเกตว่า คนเหมือนกันแต่บางคนก็อยู่ในที่ที่สิ่งแวดล้อมดีบางท่านก็ไม่ดีบางท่านก็ร้อนมากบางท่านก็เย็นมากบางท่านก็พอดีพอดีที่ที่ตัวเองอยู่นะ มันมันจะแล้วแต่ ไม่เหมือนกันเห็นไหมแม้แต่ประเทศประเทศไทยก็อากาศ ดีพูดถึงว่าแสงอะไรดีพวกแสงพวกร่มอะไรดีแต่ขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้เป็นไงโอ้นะหนาวเย็นเนาะ หนาวเย็นนี่มากหน่อยแอฟริกาเป็นไงแอฟริกาดีร้อนเนาะร้อน ในโลกเหมือนกันเห็นไหมในโลกเหมือนกันแต่ว่า พระจันทร์พระอาทิตย์ดวงดาวโคจรเหมือนกันไหม ไม่เหมือนกันนะไม่เหมือนกันนะ คนเหล่านั้นได้ไปอยู่ในจุดที่พระจันทร์พระอาทิตย์ดวงดาวโคจรไปไม่สม่ำเสมอ ไม่ได้มีความร้อนความเย็นสม่ำเสมอเหมือนเมืองไทยนะเมืองไทยนี่ความร้อนความเย็นสม่ำเสมอที่สุดดีที่สุดเลย คนที่กุศลไม่มากพอไม่ได้เกิดที่เมืองไทยจะบอกให้ต้องมีกุศลมากพอ จึงจะได้นี่ก็พระพุทธเจ้าตรัสนะต้องทำความดีมากพอจึงจะได้ที่ที่ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ดวงดาวโคจรสม่ำเสมอ แต่มาอยู่แล้วจะทำดีหรือชั่วต่ออีกเรื่องหนึ่ง <laughs> ถ้าทำดีต่อก็ดีมากขึ้นถ้าทำชั่วต่อก็เลวร้ายบางคนก็ต้องบาดเจ็บล้มตายไปจากประเทศไทยไปหรือบางท่านก็ไม่ได้ยังไม่ทันบาดเจ็บล้มตายแต่ก็ต้องออกไปอยู่นอกประเทศ เห็นไหม ต้องไปอยู่ในที่ที่ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ดวงดาวโคจรผิดปกติ นะอย่างนี้เป็นต้นมันตามวิบากของแต่ละคนแต่ละคนอ้าวมาดูต่อมาดูต่อ เนี่ย นะเมื่อพระจันทร์พระอาทิตย์หมุนเวียนไม่สม่ำเสมอ หมู่ดาวนักษัตริย์ก็ย่อมหมุนเวียนไม่สม่ำเสมอนี่นะทำผิดศีลผิดธรรมนะเนี่ย เมื่อคืนและวันหมุนเวียนไม่สม่ำเสมอ เดือนหนึ่งและกึ่งเดือนก็หมุนเวียนไม่สม่ำเสมอ เมื่อเดือนหนึ่งและกึ่งเดือนหมุนเวียนไม่สม่ำเสมอ ฤดูและปีก็ย่อมหมุนเวียนไม่สม่ำเสมอ เมื่อฤดูและปีหมุนเวียนไม่สม่ำเสมอนี่ฤดูและปีเนี่ยมันชัดชัดเลยบางที่นี่หนาวเกือบ ทั้งปีเลยบางที่ก็ร้อนทั้งปีเลยเนาะประเทศไทยเราเป็นไงมีทั้งร้อนมีทั้งหนาวเนาะมีทั้งฝนเนาะสมบูรณ์ไหมครบหมดเลยอย่างละประมาณสามเดือนเนาะใช่ไหม อย่างละประมาณสามเดือนประเทศไทยเนี่ย เฮ้ยไม่ใช่สี่เดือน ฮะสามหรือสี่ สามฤดูสี่เดือนอ่าประเทศไทยเราจะมีครบ มีสามฤดูสี่เดือนที่เหมาะกับชีวิต มีร้อนมีหนาวมีฝนเนาะ พอดีเลย อ่าร้อนฝนหนาวหมุนเวียนสม่ำเสมอนี่ทำให้แข็งแรงอายุยืน ประมาณนั้นและช่วงหลังๆมาคนไม่ค่อยปฏิบัติศีลธรรมเท่าไหร่ในประเทศไทยตกลงสม่ำเสมอไหมไม่สม่ำเสมอโอ้โหฝนนึกจะตกตอนไหนก็ตก แดดจะออกตอนไหนก็ออกร้อนร้อนหนาวจะออกจะหนาวตอนไหนก็หนาวไม่ค่อยสม่ำเสมอแล้วนี่แปลว่าเสื่อมจากศีลธรรม แม้คนไทยเองก็เสื่อมจากศีลธรรม จนโควิดก็ระบาดเหมือนประเทศอื่นเหมือนกันเดือดร้อนเหมือนประเทศอื่นเหมือนกัน แต่ยังมีความดีที่ช่วยไว้บ้างก็ยังมีความดีบางส่วนที่ช่วยไว้ถ้าคนไทยหันกลับมาทำความดีนี่แหละจะจะเปลี่ยน หันกลับมาทำความดีมันจะเปลี่ยนเป็นฤดูกาลก็จะดีนะโรคโควิดจะลดลงหายไปเรื่องร้ายต่างๆมันจะลดลงหายไป โรคเรื่องร้ายต่างๆก็จะลดลงหายไป ก็เหมือนกับเนี่ยอโศกพวทเราเป็นไง นาเรามาปฏิบัติศีลธรรมถูกตรง ในจุดที่เราอยู่เป็นไงฤดูกาลหมุนเวียนสม่ำเสมอไหมสม่ำเสมอนะ นี่อาจารย์พาไปอยู่ไหนเนี่ยฤดูกาลหมุนเวียนสม่ำเสมอเป็นส่วนใหญ่ไม่ค่อยเพี้ยน ไม่ค่อยเพี้ยนไปอยู่ไหนก็ตามอ่ะจากที่ที่เขาโอ้โห มีสภาพเลวร้าย อาจารย์พาพี่น้องไปตรงไหนตรงไหนก็แล้วแต่ พาไปอยู่ตรงไหนนี่ฤดูกาลจะหมุนเวียนสม่ำเสมอ ขนาดอาจารย์พาไป ตรงไหนอ่ะนะ ตรงสวนเก้านี่นะ สุพรรณบุรีตรงที่เราอยู่เป็นไงแห้งแล้งมาห้าสิบปีกว่าห้าสิบปีแล้วที่แห้งแล้งมา แทบฝนจะไม่ตกเลยอาจารย์พาพี่น้องปฏิบัติศีลธรรมเป็นไงโอ้โหมีน้ำมีท่านะฟ้าฝนหมุนเวียนสม่ำเสมอขึ้นอย่างนี้เป็นต้นเนี่ย มีน้ำมีท่าอุดมสมบูรณ์ขึ้น นะอย่างนี้เป็นต้น นี่มันเป็นสัจจะอย่างนั้นสวนสองก็เหมือนกันพาไปทำโอ้โหมีแต่ฝนโอ้โหบางทีชักจะมากๆพอปฏิบัติศีลธรรมเป็นไงเขาจัดสรรให้พอดี บางทีเราจะทำกิจกรรมฝนก็หยุดให้ บางทีเราต้องการน้ำน้ำก็มาอะไรอย่างเงี้ยนะ เขาก็จะเป็นอย่างนั้นทุกที่เหมือนกันนะสวนหนึ่งสวนสี่สวนไหนสวนไหนของเราสวนสามสวนไหนของเราทั้งนั้นอาจารย์ไปในอเมริกาก็เหมือนกันขนาดอาจารย์ไปทำที่อเมริกานะ ไปทำที่อเมริกาเนี่ยไปทำค่ายสุขภาพนี่ปรากฏว่าโอ้โหอเมริกาพายุเยอะนะเยอะแล้วตอนนั้นเราไปทำน่ะโอ้โหพายุกำลังเข้ามาลืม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 เลยกรมอุตุ กรมอุตุก็บอกพายุจะมาพายุจะมาแล้วเราไปกางเต็นท์อบรมด้วยนะที่วัด กางเต็นท์ด้วยมันมาเนี่ยพังแน่เลยห่อไปหมดแน่เลย นะแต่เราก็นี่แหละไปปฏิบัติศีลธรรมให้ถูกตรงนี่แหละ อาจารย์ก็ทำพี่น้องก็พากันทำอาจารย์ก็บอกอ้าวไม่ต้องกลัวเป็นไงเป็นกัน พายุเคลื่อนมาลุ่ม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 มาเป็นไงเสร็จแล้วก็อ้อมออกข้าง <laughs> อ้อมออกข้างไปถล่มข้างหลังยับเรารอดนะอย่างนี้เป็นต้นเจอตั้งหลายครั้งเนี่ย นะไปที่อเมริกาก็เจอตั้งหลายครั้งนะแล้วก็รอดทุกครั้ง อย่างนี้เป็นต้น นี่แหละอาจารย์ถึงได้ชัดที่พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ถ้าปฏิบัติศีลธรรมมันก็จะเกิดสิ่งที่ดีแต่ถ้าเราไม่ปฏิบัติศีลธรรมนะมันจะเกิดสิ่งที่ร้ายอย่างอเมริกาเนี่ยพายุถล่มทุกปีเพราะเขาไปเอารัดเอาเปรียบประเทศอื่น ใจเขากลัวจะไม่ได้ตามที่อยากแล้วก็เสพกิเลสเยอะ เสพตามที่อยากเยอะเขาไปเอารัดเอาเปรียบประเทศอื่นพายุเข้าอะไรเข้า เกาหลีเหนือเขาก็เห็นไหมเขาก็โห เขาก็เผด็จการเขาก็ นะ ทำไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่ ก็ทำไม่ได้ถูกศีลถูกธรรมโอ้โห ภัยพิบัติก็เข้าเหมือนกัน นะ ผลิตโอ้ยพอผลิตไอไออาวุธนิวเคลียร์คนก็กลัวเนาะมันทำให้คนเป็นทุกข์อ่ะวิบากก็เข้าอย่างนี้เป็นต้นนะ นะอย่างเงี้ย หลายประเทศอ่ะ ญี่ปุ่นก็เจอสึนามิเรื่อยเจอภัยพิบัติเรื่อยเพราะเขาก็เก่งในการรบเก่งในการเอาเปรียบคนอื่นเนาะเขาก็รบเก่งนะประเทศไหนที่รบเก่งนะไปดูเถอะภัยพิบัติธรรมชาติเยอะไปสังเกตนะประเทศไหนที่รบเก่งนี่ภัยพิบัติธรรมชาติเยอะ แล้วก็มีภัยต่างๆเยอะมีอะไรรบกวนเยอะ โรฮิงญานี่ก็รบเก่งมาก่อนได้ไปอยู่ในที่ที่มันไม่ดีเสร็จแล้วคนก็รังแก โรฮิงญานับจ้างนักรบรับจ้างนะนักรบรับจ้างนะ ไปอยู่ต้องได้ไปอยู่ในที่ที่มันไม่ดีแล้วก็โอ้โหถูกคนรังแกสู้ก็ไม่ได้ เนี่ย อันนี้เป็นวิชาการนะตรวจสอบได้เลย นี่ใครทำไม่ดีเนี่ยมันโอ้โห ภัยพิบัติธรรมชาติมันจะเยอะไปหมด ภัยพิบัติธรรมชาติเยอะไปหมดเลยใครที่ นี่แหละ มีกิเลสตัณหานี่ความอยากนี่กลัวจะไม่ได้ตามที่อยากกลัวจะไม่ได้ตามที่อยากเสร็จแล้วก็ โอ้โหพยายามทำตามที่อยากจน นี่แหละมันเบียดเบียนตัวเองคนอื่นสัตว์อื่นไปหมด มันก็เลยแย่ เนี่ยมันเป็นสัจจะเช่นนี้ นะเมื่อเดือนหนึ่งและกึ่งเดือนหมุนเวียนไม่สม่ำเสมอ ฤดูและปีก็ย่อมหมุนเวียนไม่สม่ำเสมอเนี่ยแทนที่จะมีฤดูฝนฤดูหนาวฤดูร้อนให้มันพอดีหิมะตกนู่นก็มีโอ้โห แดดเปรี้ยงๆตลอดแห้งแล้งเลยก็มี นะ เมื่อฤดูและปีหมุนเวียนไม่สม่ำเสมอ ลมย่อมพัดไม่สม่ำเสมอ เมื่อลมพัดไม่สม่ำเสมอนี่แหละพายุเข้า ลมก็เดินผิดทางไม่สม่ำเสมอย่อมพัดเวียนไปอันนี้พายุเข้าแล้วเนี่ย ตรงไหนพายุเข้าบ่อยๆก็อย่างนั้นแม้แต่ในประเทศไทยเรา จุดที่ปฏิบัติศีลธรรมดีๆก็จะ รอดพ้นเป็นส่วนใหญ่ นะนี่จากพายุเนี่ย จุดที่ปฏิบัติไม่ค่อยดีก็จะโดนมากหน่อย อาจจะเป็นชาตินี้หรือชาติก่อนๆก็แล้วแต่ นะ ถ้าปฏิบัติชาตินี้ก็ชัดชาตินี้ ถ้าไม่ได้ปฏิบัติชาตินี้ก็ชาติก่อนๆอย่างเราทำค่ายได้หลายที่นะที่สวนหนึ่งก็ตามนะโอ้โห พายุเข้าจน บ้านเรือนชาวบ้านนี่พังไปหมดเลย หลังคาลื้อไปเป็นแถบๆแต่สวนหนึ่งเราก็อยู่สบายๆไม่เป็นอะไรแต่พายุเข้าเหมือนกันก็มีเห็นลมมานะเลยเรานึกว่ามาประมาณนั้น ที่ไหนได้ พอวันรุ่งขึ้นออกข่าวมาว่าเข้าอย่างแรงเลย ข้างๆนะโดนอย่างหนักเลยอย่างนี้เป็นต้นนะอย่างเงี้ยมันก็จะเบาผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ในที่เดียวกันก็ไม่เหมือนกันไหมเคยเห็นฝนตกไม่ทั่วฟ้าไหมรู้จักไหมฝนตกไม่ทั่วฟ้าเคยเห็นไหม ตกลงฝนไม่ไม่ยุติธรรมใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหม ไม่ใช่ ฝนยุติธรรม ตกตามเหมาะควรนั่นแหละ ฝนตกไม่ทั่วฟ้าที่ไหนควรตกให้ก็ตกใช่ไหมที่ไหนไม่ควรตกให้ก็ไม่ตกใช่ไหม นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ ยุติธรรมที่สุดแล้วตามวิบากของแต่ละคนนะ ที่ไหนจะต้องให้ตกมากเกินไปก็ยังมีนะน้อยเกินไปก็ยังมีนะ นี่อาจารย์พาพี่น้องปฏิบัติศีลธรรมเนี่ย สังเกตไหมเปรียบเทียบไหมตั้งแต่เรามาแรกๆจนถึงวันนี้เนี่ยรู้สึกฝนเปลี่ยนแปลงไหม อาจารย์ว่าเปลี่ยนแปลงไหมตกดีขึ้นไหมดีขึ้นดีขึ้นคืออะไรตกมากกว่าเดิมหรือน้อยกว่าเดิม พอดีกว่าเดิม ตกพอดีกว่าเดิมแต่ก่อนก็มากไปก็มีใช่ไหมน้อยไปก็มี มากไปน้อยไป อาจารย์ว่าตกพอดีกว่าเดิมไม่ใช่ว่ามากกว่าเดิมไม่ใช่น้อยกว่าเดิมนะพอดีกว่าเดิม แต่สังเกตนะแต่ก่อนตกค่อนข้างมากจนเกิด น้ำป่าไหลหลากบ่อยไหมบ่อยเรามาอยู่แล้วน้ำป่าไหลหลากบ่อยจะตายใช่ไหม ฝนตกมากเกินพอดีตอนที่ก่อนที่เราจะมาอยู่มากเกินพอดี จนน้ำป่าไหลหลากเป็นส่วนใหญ่ พอเรามาอยู่เป็นไงตกพอดีใช่ไหมเออถึงคราวที่เราต้องการน้ำเดี๋ยวก็ตกมาให้ถึงคราวน้ำมากเกินไปเดี๋ยวเรากำลังจะมีปัญหาเป็นไงหยุด หยุดตกให้เรา เออพอเราเริ่มขาดน้ำอีกเป็นไงตกมาอีก พอจะมากเกินไปอีกเป็นไงหยุดให้เราอีก เห็นความมหัศจรรย์อันนี้ไหม อาจารย์สังเกตนะอาจารย์เห็น เห็นแม้แต่แมลงตอนเรามาอยู่ใหม่ๆเยอะไหมเยอะมากเลยโหสัตว์ร้ายเยอะจังเลยเนาะ สัตว์ร้ายเยอะจังเลยโหมาลงแมลงที่เป็นภัยเยอะจังเลยพอเรามาอยู่ปฏิบัติศีลธรรมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเบาไหมเบาไปเยอะเลยนะเบาไปเยอะเลยนะ เยอะเลย เนี่ยสังเกตสิมันมีสิ่งประหลาดๆเยอะ นะของอยู่ของกินที่เป็นประโยชน์เป็นไงเพิ่มขึ้นเนาะอะไรอย่างนี้เป็นต้นโอ้อุดมสมบูรณ์ขึ้นอากาศอะไรดี นะอย่างนี้เป็นต้น นะทุกอย่างดีพายุนี่มาบ่อยไหมไม่ค่อยบ่อยเนาะนานๆมาเยี่ยมน้อยๆเนาะแฟบแฟบแฟบไปหน่อยนึงทำท่าจะมาเริ่มเริ่มเริ่มมาละลายเริ่มเริ่มเริ่มมาละลาย <laughs> อาจารย์เห็นเห็นสังเกตอยู่ เนี่ยถ้าปฏิบัติศีลกันให้ดีเธออาจารย์ว่าเนี่ยอริยศีลเนี่ยปฏิบัตินะด้วยอริยปัญญา เนี่ยกล้าที่จะไม่ได้ตามที่อยาก นะกล้าเลยปฏิบัติศีลให้สมบูรณ์ไปละโทษทำประโยชน์ นะต่อตนเองคนอื่นสัตว์อื่นทั้งด้านจิตใจร่างกายเหตุการณ์นี่คือศีลของเธอ ประการนึง พระเจ้าตรัสเนี่ยอาจารย์อธิบายจุลศีลข้อที่หนึ่งศีลที่สูงที่สุดแบบ ย่อแบบเข้าใจง่าย นะให้เป็นภาษาเข้าใจง่ายคืออันนี้ นะ ทำไปสิแล้วมันจะเกิดปาฏิหาริย์ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยอาจารย์เห็นปาฏิหาริย์ตั้งหลายเรื่องเนี่ยยิ่งโรคภัยไข้เจ็บเป็นไงโอ้คนมาปฏิบัติกับแพทย์วิถีธรรมกว่า สามแสน ท่านเป็นไงพอมาปฏิบัติอริยศีลกัน เป็นไงส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โรคลดลงใช่ไหมเออ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แข็งแรงขึ้น อย่างนี้เป็นต้น มันชัดเจนนะอริยศีลนี่คือคำตอบ นะทั้งโรคทางกายโรคทางใจทั้งเหตุการณ์ร้ายมันเบาลง นะสุขใจสุขกายเรื่องดีเพิ่มขึ้นเป็นสัจจะอย่างนี้เลย นะ เนี่ยสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็ดูได้อย่างหนึ่ง นะเรามีข้อพร่องบ้างมันน้อยมันก็มีบ้างวิบากแวบแวบวับวับแต่มันเบาเบากว่าที่อื่น เนี่ยคำตอบมันอยู่ที่คนดี มา ทำความดีร่วมกันให้ถูกตรง ดีระดับพุทธะเลย ดีระดับกำจัดความกลัวที่จะไม่ได้ตามที่อยาก นะละโทษทำประโยชน์ ต่อตนเองคนอื่นสัตว์อื่นทั้งจิตใจร่างกายเหตุการณ์ ทำไปสิเราจะเจอปาฏิหาริย์คำตอบอยู่ที่คน อาจารย์ไปอยู่ตรงไหนตรงไหนก็จะเป็นเช่นนั้นเพราะอาจารย์พาพี่น้อง ละโทษทำประโยชน์ต่อตนเองคนอื่นสัตว์อื่น ทั้งด้านจิตใจร่างกายเหตุการณ์ต่างๆไปอยู่ที่ไหนที่ไหนก็จะเหมือนกันเหมือนกันจะเกิดผลเหมือนกันที่นั่นมันจะเลวร้ายแค่ไหนมันจะเปลี่ยน มันจะเปลี่ยน เปลี่ยนเพราะชีวิตเรา เปลี่ยนชีวิตเรา พุทธะ ชีวิตเราปฏิบัติตามพุทธะปฏิบัติตามพระพุทธเจ้า เราพุทธสาวกก็ปฏิบัติตามพระพุทธเจ้า ก็จะเป็นเช่นนั้น นะ นี่เป็นสัจจะพิสูจน์ได้เลยอาจารย์ไปอยู่ที่ไหนที่ไหนก็เห็นแต่อย่างนั้นนะไม่เห็นจะเป็นอย่างอื่น ไม่เห็นจะเป็นอย่างอื่น ขนาดไปอยู่ในเมืองที่เลวร้ายที่สุดฟ้าก็ส่งไปอเมริกา นะเมืองที่เลวร้ายที่สุดในโลกเมืองหนึ่ง <laughs> ทุนนิยมเสพกิเลสแหลกลานเลยหมายถึงคนส่วนใหญ่เขา เสพตามใจอยากกลัวจะไม่ได้ตามที่อยากเสพความอยากแหลกลานเลย นะขนาดจุดที่พลังชีวิตไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตอนที่อาจารย์ไปก็โหพลังไม่ค่อยดี ไปแตะปุ๊บรู้เลยคนละเรื่องกับประเทศไทยเลยพลังต่างกัน ถึงกระนั้นเราจะไปสร้างสิ่งที่ดีขึ้นมาได้ นะไปดันเรื่องร้ายออกไปได้สร้างสิ่งที่ดีขึ้นมาได้ เนี่ยก็เป็นความมหัศจรรย์ <laughs> สร้างสิ่งที่ดีขึ้นมาได้ นะ